สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้มาอยู่ที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูไฮไลท์ของงานว่ามีรถอะไรที่น่าสนใจบ้าง เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยก็มีรถเปิดตัวใหม่เนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะคัดไฮไลท์สำคัญสำคัญเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ส่วนในตัวของงาน Big Motor Sale ปีนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยจะมีอีกหนึ่งงานด้วยนะครับ ก็คือ Auto Salon นะครับ ก็ถือว่าใครที่ชอบสายรถแต่งสายซิ่ง สามารถมาดูงานกันได้นะครับ โดยงานนะครับจะจัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับ ในวันธรรมดาเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึง สามทุ่มนะครับ และในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สามทุ่มนะฮะสำหรับงาน Big Motor Sale ในปีนี้นะครับ เดี๋ยวภายในงานจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่บูธแรกเลยนะครับบูธของ TOYOTA นะครับไฮไลท์เปิดตัวไปไม่นานเลยนะครับก็ตัวของ TOYOTA Yaris Ativ เอช อี วี นะครับโดยเปิดมา สอง รุ่นย่อยด้วยกันนะครับจะมีตัวของ เอช อี วี Premium ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัว เอช อี วี จี อาร์ Sport ด้านหน้าเราเนี่ยราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้มีจนถึงสิ้นปีนี้ เพราะว่าหลังจากจบปีนี้ไปจะมีการปรับราคาเพิ่มเนี่ยรุ่นละ หนึ่งหมื่น บาท โดยไฮไลท์สำคัญเนี่ยคือเป็นเรื่องเครื่องยนต์นะครับที่เปลี่ยนไปจากตัวของ Ativ เดิม จากเดิมเนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ครั้งนี้เอาเครื่องของตัว TOYOTA Yaris Cross เนี่ยมาลง เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เครื่องยนต์รวมมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า เคลมอัตราสิ้นเปลืองมาเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นพรีเมียม แล้วก็ตัว เอช อี วี จี อาร์ Sport เนี่ยเคลมมา ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร อัตราสิ้นเปลืองต่างกันเล็กน้อย มาจากในตัวท็อปเนี่ยมีขนาดล้อที่ใหญ่ขึ้น จากล้อ สิบหก มาเป็นล้อ สิบเจ็ด และมีการปรับจูนช่วงล่างให้แข็งขึ้นนะครับ จะเหมาะคนที่เป็นสายสปอร์ตมากขึ้น ตรงนี้ได้ทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยที่แตกต่างกัน แล้วก็ได้ความเท่มามากขึ้นจากชุดแต่ง จี อาร์ รอบคันนะฮะ ถ้าเราเลือกตัวท็อปเนี่ยจะมีชุดแต่งมาให้รอบคันเลย ที่เป็นชุดแต่งของ จี อาร์ ได้ล้อมาลายใหม่ด้านในเนี่ยมีปั๊มโลโก้ จี อาร์ พวกนี้มาให้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราพา preview ไปแล้วนะครับ ทั้งในตัวของพรีเมียมแล้วก็ตัวของ จี อาร์ Sport สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปทดลองขับเร็วๆนี้กันด้วย มาดูกันว่าขับขี่เป็นยังไง อัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้รู้กันแน่นอนนะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถมาดูตัวของ Yaris Ativ ในงาน Big Motor Sale กันได้ครับ และนี่ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานเลยครับคือตัวของ Honda Accord โฉมใหม่นะครับในครั้งนี้สิ่งที่หลายคนอยากได้มีมาให้แล้วนะครับคือตัวของ Blind Spot แล้วก็มีเพิ่มตัวของ Cross Traffic Monitor มาให้ด้วย เป็นออปชันที่หลายคนอยากได้ และทาง Honda เนี่ยก็ใส่มาให้เป็นที่เรียบร้อยครับโดยในตัวของ Honda Accord เนี่ยเปิดมา สาม รุ่นนะครับมีราคาที่ถูกลงด้วยนะครับในรุ่น อี เอช อี วี อาร์ เอส รุ่นท็อปเนี่ยถูกลง เจ็ดหมื่น บาท เหลือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และรองลงมาในรุ่น อี แอล นะครับถูกลง เจ็ดหมื่น บาทเหมือนกันนะครับเหลือ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และในรุ่น E เนี่ยตัวเริ่มต้นนะครับถูกลงจากเดิม ห้าหมื่น บาท ราคาเนี่ยเหลือ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาททำราคามาดีขึ้น ออปชั่นเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัว Honda Accord สำหรับ Honda Accord เนี่ยถือว่าเป็นรถหนึ่งคันที่มีความหรูหรานะครับมีการขับขี่ที่ดีไปได้ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีด้วย เป็นรถที่มีขนาดใหญ่ แต่การขับขี่เนี่ยสนุกนะฮะถือว่าเป็นรถหนึ่งคันที่ดีมากๆเหมือนกันสำหรับตัวของ Honda Accord นะครับและรายการอื่นๆที่มีการเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาอีกตัว Accord เนี่ยจะมีกันชนด้านล่างด้านหน้านะครับก็คือกันชนรอบคันให้กับตัวรถเนี่ยในทุกรุ่นย่อย แล้วก็มีแถบตกแต่งมุมไฟหน้าสีใสและสีดำในทุกรุ่นย่อยกรอบไฟหน้าสีเดียวกับตัวรถในทุกรุ่นย่อย ช่องดักอากาศข้างกันชนสีดำนะครับในรุ่น อี เอช อี วี อาร์ เอส และในรุ่นเริ่มต้นนะครับมีล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เปลี่ยนจากสีเงินเนี่ยเป็นสี Gloss Black นะครับในรุ่น อี เอช อี วี รุ่น E นะฮะ และอันนี้นะครับก็คือเป็นรายละเอียดของตัว Honda Accord นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากขึ้น ออปชันดีขึ้น ราคาถูกลงนะครับ แล้วก็จากเดิมเนี่ยก็เป็นรถที่ดีมากๆอยู่แล้วคันหนึ่งนะ ใครที่สนใจสามารถมาดูได้ที่บูธของ Honda ครับ หลังจากพาชมรถไฮบริดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวย้ายมาดูฝั่งรถยนต์ไฟฟ้ากันบ้างนะครับ นี่คือ Jaecoo ไฟว์ อี วี นะครับเปิดราคามาเนี่ยว้าวมากครับ จะมี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ในรุ่น Dynamic เนี่ยราคาพิเศษของเขาเนี่ย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และในรุ่น Max ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาว้าวมาก เพราะนี่เป็นรถ เอส ยู วี ครับ ถ้าลองเทียบไซส์ให้เห็นภาพเนี่ยจะเป็นพวกขนาด บี เอส ยู วี ทั้งหลายนะครับ แต่ราคาที่เปิดมาเนี่ยถือว่าว้าวมาก ถ้าเทียบกับในกลุ่ม บี เอส ยู วี ด้วยกัน ได้ออปชันมาจัดเต็มมาก และถ้าใครอยากได้ออปชันจริงๆเนี่ยที่จริงเล่นในรุ่น Max ไปเลยเนี่ยเราจะได้ออปชันฟังก์ชันเนี่ยมาดี ถ้ารุ่น Dynamic เนี่ยจะมีการตัดออปชันไปหลายอย่างนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัย ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดเนี่ย สองร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบแปดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า การใช้ไปเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยจะวิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าจะมีหลายคนสนใจเพราะทำราคาออกมาเนี่ยต้องมีสะดุดกันบ้างแหละ ใครกำลังจะซื้อคันไหนเห็นราคาคันนี้เข้าไปต้องมีหันมามองกันบ้างนะครับสำหรับตัวของ Jaecoo ไฟว์ อี วี ครับ มาต่อที่บูธของ X-PENG นะครับ อันนี้ก็เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ เปิดตัวไปไม่นานเลยก็คือตัวของ X-PENG จี ซิก มี สอง รุ่นย่อยด้วยกัน รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเป็นตัว Long Range นะครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และในตัวท็อปตัว Performance จะเป็นขับ สี่ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เรื่องของระยะทางการวิ่งจะแตกต่างกันเล็กน้อย รุ่นเริ่มต้นแบตเตอรี่เนี่ย แปดสิบจุดแปด กิโลวัตต์อาวตัวนั้นเนี่ยจะวิ่งได้ หกร้อย กิโลนะครับตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วน ดี ซี Charge เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ แต่ถ้าขยับขึ้นมาเป็นตัว performance แน่นอนนะครับขับ สี่ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหมือนกันนะครับ แปดสิบจุดแปด กิโลวัตต์อาว Direct Charge รองรับเท่ากัน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ระยะทางการวิ่งน้อยลงนะครับ เหลือ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เน้นในเรื่องของความล้ำนะครับ ถ้าเป็น X-PENG เนี่ยเทคโนโลยีเขาจะเยอะมาก เพราะแบรนด์เขาก็จะเน้นในเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นรถ เอส ยู วี ในกลุ่มที่เป็นพรีเมียม คู่แข่งของ ไอ เอ็ม ซิก ZEEKR เซเว่น เอ็กซ์ พวกนี้นะครับ ซึ่งตัวของ ZEEKR เองเนี่ยก็มาออกบูธที่งาน Big Motor Sale เหมือนกันนะครับ ตัวของ เซเว่น เอ็กซ์ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยก็มีมาโชว์เหมือนกัน เป็นคู่แข่งกันโดยตรงนะฮะ ใครสนใจก็สามารถมาดูกันได้ครับ ย้ายมาที่บูธของ MG นะครับ มีการเพิ่มรุ่นย่อยใหม่สำหรับตัวของ MG ไอ เอ็ม ซิก จากเดิมมี สอง รุ่นย่อย ในรุ่นเริ่มต้นเป็นตัวพรีเมียมรุ่นท็อปเนี่ยเป็น Performance นะครับ มีการเพิ่มตัวกลางเข้ามา คือตัว Long Range ราคาเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งในตัว Long Range เนี่ยจะได้แบตเหมือนกันในตัว Performance นะครับ เป็นแบต หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวนะครับ แต่ว่าจะเป็นขับหลังนะในตัวนี้ ก็คือช่วงล่างพวกนี้จะได้มาเหมือนกับในตัวพรีเมียมนะครับ จะไม่ได้ช่วงล่างถุงลมมาเหมือนกับในรุ่นท็อป แต่ว่าใช้แบตเตอรี่เนี่ยตัวเดียวกันกับตัวท็อปนะฮะ แต่ว่าระยะทางการวิ่งพอเป็นขับหลังเนี่ยก็วิ่งได้ไกลขึ้น วิ่งได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ถือว่าสูงมาก เป็นระยะทางที่ไกลมาก ดี ซี Charge สามร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์ ซึ่งรถคันนี้ผมได้ลองขับไปแล้วนะ แต่ว่าคลิปยังไม่ได้ on เป็นรถหนึ่งคันที่ขับดีมากๆเหมือนกัน ภายในคันนี้คือกว้างมาก นั่งสบายมาก ตัวเบาะโปโป้โซฟาของ ไอ เอ็ม ซิก เนี่ย อันนี้คือของดีเลยนะครับในครั้งนี้ มีการนั่งที่รองรับสรีระ แล้วก็มีการขับขี่ที่ดีมากๆเหมือนกันกับตัวของ ไอ เอ็ม ซิก คันนี้ครับหลังจากพาดูรถไฮไลท์เนี่ยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพรวมโดยรวมของงานบิ๊กกันหน่อยนะครับ อย่างตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบูธของ MITSUBISHI นะครับ ก็แน่นอนไฮไลท์คือพวก X-Force มี a d t r a ก็ยังมีนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วน X-Force เนี่ยมีรับบัตรเติมน้ำมันเนี่ย ห้าพัน บาทนะครับ ตัวที่โชว์อยู่เป็นรุ่นท็อปนะครับ ราคาเนี่ย หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็มีตัวของ MITSUBISHI Pajero ก็มีดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกัน Xpander นี่เป็นรุ่น P นะ ก็มีมาวาง ก็ที่ขายอยู่ทั่วไปมีมาหมดส่วนมาที่บูธของ NISSAN นะครับ NISSAN เนี่ยตอนนี้ก็ เน้นเลยในงานนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ อันนี้คือ NISSAN Serena ซี ยี่สิบเจ็ด ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนลดพิเศษเนี่ย สี่หมื่น บาทนะ อันนี้ก็มีรีวิวไปแล้วเป็นรถหนึ่งคันที่ดีเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นตัว Nissan Kicks นะฮะเป็น e-Power ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ มีแพ็กเกจขับสบายหายห่วง ห้า ปี แล้วมีอะไรด้วยเนี่ย พิเศษเจ้าของรถ NISSAN รับส่วนลดอีก สองหมื่น บาทอ่ะใครสนใจก็ลองดูกันได้นะ Nissan Kicks เป็นรถที่ขับดีขับสนุก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวในบ้านเรานะฮะ ก็คือตัวของ Serena e-Power นะครับ ตัวนี้จะใหม่หน่อย ดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะ ดาวเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวของ Serena เนี่ยเป็นรถ เอ็ม พี วี ขนาดกลางที่ใครต้องการความคุ้มค่า เน้นใช้งานเป็นครอบครัวเนี่ยตอบโจทย์เลย เพราะมันจะมีตัว ซี ยี่สิบเจ็ด ด้วยที่เราพูดถึงเมื่อกี้ อันนั้นราคาถูกกว่า ย่อมเยาวกว่า แต่ไม่ใช่ e-power เน้นการดูแลรักษาที่ไม่ได้ยากดูแลง่ายกว่านะครับ แต่ว่าในตัวนี้จะได้เรื่องความแรงเข้ามา และอัตราสิ้นเปลืองเข้ามานะครับ ที่จะทำได้ดีกว่าตัวของ ซี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็พวกเรื่องหน้าตาด้วยที่ได้ดูมีความทันสมัยกว่า แต่ใครรู้สึกว่าตัวนี้ราคาสูงไปอยากได้ความเรียบง่ายขึ้นมาอีก ตัว ซี ยี่สิบเจ็ด ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะฮะอ่าก็เน้นเป็นโปรโมชั่นนะครับในตัวของ NISSAN อ่ะไล่มานะครับมาที่บูธ Ford ก็มีโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเหมือนกันมี Ford Everest นะครับ แล้วก็ Ford Raptor นะฮะนี่กระบะตัวตึงเลย อันนี้น่าดุของเขา แล้วก็พวกตัวของ Ford Ranger พวกนี้ก็มีมาโชว์หมด พาชมรถที่น่าสนใจไปแล้ว พาชมแคมเปญไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากเห็นรถหรูมีมาเหมือนกันนะครับ มีทาง PORSCHE นะครับมาออกบูธด้วยในงาน Big ครั้งนี้ ก็จะมีตัวของ เจ็ดหนึ่งแปด Cayman ที่เราเห็น มีตัวของ Taycan Macan ไฟฟ้า มีให้เลือกนะครับ ทั้งรถสปอร์ต รถพลังงานไฟฟ้า มีให้เลือกหมดนะครับ แล้วก็ตัวของ BMW นะครับ ก็มีมาออกเหมือนกันนะฮะ เป็นของ BMW Millennium นะฮะ เอ็กซ์ วัน นะฮะ มีมา แล้วก็มีตัวของซีรีส์สามพวกนี้ด้วย แบรนด์ Lotus นะครับ ด้านหน้า นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถหรู แล้วก็ MERCEDES-BENZ นะฮะ ตรงนู้น อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ สามารถมาเดินเล่นเดินดูกันได้ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ไซค์มีมาเหมือนกันแบรนด์ Honda Yamaha นะฮะ ก็สามารถมาดูได้เหมือนกัน แล้วก็พวกรถนำเข้าเบนซ์มือสองก็มีมาโชว์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรวมๆนะครับทั้งหมดของงาน Big Motor Sale ปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นะครับ ก็จัดขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีตัวของ Auto Salon มาด้วยนะครับ Auto Salon จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ก็สามารถมาเข้าชมงานกันได้นะครับสำหรับ Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า ครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ